รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดีครับครูเสี่ยงครับผม
<laughs> ใช่รายการพวกเราพวกทำกัน
รายการ
รายการเซียน
เซียนนะครับ
เปี้ยนนะ
รายการที่เราจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้ตามสนองของผมนะครับ
เดี๋ยวนะ
ใช่ครับวันนี้รายการพวกไปครับหนึ่งสองสามเซียน
เปี้ยน
ใช่ครับ วันนี้รายการเซียนของเราก็เรามาเล่นเกมกระติกโฟนนะฮะจะเป็นไงไปดูกันเลยครับเดี๋ยวเราไปดูรอบแรก
โอ้โห พอเริ่มนี้ นี่โอไฮโอมาเลยนะฮะ
เพราะเรามากันสามคนเดี๋ยวผมตามไปครับ เดี๋ยวผมจะผมจะ ให้ เซียนวันนี้ก็โคตรเซียนไงนี่ นะฮะ มาดูคนแรกราชาหัวหน้าในห้องนี้คือ iPhone ครับมันคืออะไรอะ
Question mark.
ที่มันใส่ที่มันใส่
คุชมาคุชมาเอ้ย
ที่มันใส่ครับ
มันคือ มันคือกันไอ
โลโก้คำ
Ohio.
กระปุกจากไอโอ ก็อ่ะเดี๋ยวแล้ว
ฉันใจความ
Ohio.
โด
โอ้เมื่อกี้ผมลืมดูของมินิฮะโอ้ยโอ้ครับแล้วก็โอ เอ้ย
เอ้ย
ช่วยตอบมาแล้วแค่นี้ แล้ว เป็นพี่โหลดผมจะเป็นพี่โหลดได้เลยอ่ะมาไปเริ่ม พูดนะ ห้ามพูดอะไรเด็ดขาดนะไม่งั้นพวกเรา
เอ้ยมีคนมีคนบอกว่าจมว่าจุดจุดจุดไม่บอก
บอก
ใครได้คำตอบของผมนี้โคตรเยี่ยมเลยเลยไม่รู้ว่าเป็นคำตอบอะไร อ่า เดี๋ยวผมกำลังวาดโลโก้ดึงอยู่ โทรศัพท์ศูนย์หกเก้านะฮะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าได้ เอ็ม อาร์ ที เอ อ่ะ
อ่ามันคือจบ เฮ้ย เอาใหม่ ใส่เข้าไปด้วยว่า จุดจุดจุด
โอไฮเออร์
เฮ้ย อย่าเฉลยคำตอบ ผมรู้แล้ว
เลือดเกาไก่
เนี่ย ไอ้เฟิร์ส ลูก ป้าทำไมเนี่ยเห็นไหม โดนดิ
เออ เฉลยสักงั้นไอจันโอชวย
ใครได้ เอ็ม อาร์ที
เออ
เอ
มามาแล้วไปนะแต่ว่า ไอ้บัส ตัวดีนะ เอามาผมผมไม่รู้แล้ว
นี่ถ้าวอนดูคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย โอ้โหบอลเลสุดยอดแน่ๆ เพราะที่ผมกำลังวาดอยู่ตอนนี้ เรียบร้อย ใครเสร็จหรือยังได้แล้ว
เสร็จแล้ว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 
โอเค โอเค
เสร็จแล้ว
แล้วหัวเสร็จยัง
มันไม่เสร็จครับ
เร็วๆ
โอเคโอเค
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หน่อย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เร็วๆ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 เฮ้ย
ว่ามันจะหมดเวลา
เร็วๆดิ
เดี๋ยวเอาเสร็จยัง
น้องวันยังไม่เสร็จเลยเหรอ
เสร็จยัง
เร็วๆเฮ้ย อีกแล้วนะ มีคนมีคนวาดตามเมืองแล้วฮะ ไอตัวนั้นเนี่ย เออ
เงี้ยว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 
ไม่รู้นะครับผมผมจะไม่พูดอะไรครับ
ผมขอวาดโลโก้ให้ฝันดีทีวีก่อนนะครับผม เอ้ย เอาเล็บ เทสเลย เล็บ เป็นโจ๊ดโจ๊ดเลย จากนั้นก็จบ
เมื่อไหรจะเสร็จ
เออ เมื่อไหร่จะเสร็จเดี๋ยวเลยดี
แล้วคนเสร็จยัง
ครับแป๊บนึงก็เสร็จแล้วเนี่ยไหม
แป๊บนึง
ครับครับครับ
แพ้เดินจันโอชุย
แบบเอ็มบูด้วยเพื่อน
เอ้ย อย่างอย่างมินิจากจันทบุรี อย่างมินิจากจันทบุร
เริ่มจาก
เริ่มเลย
ี
เริ่มจากไอ้โอ นะครับ
จงวาดแอมบูชเอ้ยแอร์บัส
ดาวเอาว่าไอ้บุญเอ้ย
ทุกคนครับทุกคนครับ
เลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทอล์กทูไนท์
ทุกคน
presented by บี ที วี News
<laughs> ชอบตูนะเนี่ยถ้า บี ที วี มาดูคลิปเนี้ยคนน่าจะหาแน่นอนกับการวาดของผมนะคะ
ไม่ถูกใจสิ่งนี้นมโอ้โห
ชอบดูนะไป
ว่า
บี ที วี News
พูดบ้าว่ะต่อไป
เอ็ม อาร์ทีเอ
ที เอ มันคือรถไฟสายใต้ดินจ้า โมเขาเที่ยงว่ะ
เอ้ย
แล้วพัฒนาคู่แข่ง
จงวาดรูปจันทบุรี
รวมไทยสร้างชาติ มา โอ้ย
บี ที เอส ในจันทบุรี
โอ้บางเป็นตีแม่ โอ้ โห ดี เนี่ยยิ่งพูดยิ่งดี อ่า ผมไม่ทัน ไอ้ซออัตฟาแล้วจะบี โออาโออาเล เว อากาดูอะ อาจมดีมตุม
อาจุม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 เร็ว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 หน่อยสิ
ไอ้เร็วหน่อยใครไม่เสร็จ
ไปยังไม่ใจ เร็วไอ โอเคไม่ทันแล้วครับ อืม
ตายตาย
โอ้ย
จองว่าน่าเจอคนให้เลยที่สุด
อืม
เอ็มเลยเย่
มันคือยอ มันมันคือ มันคือยอโลครับ เยี่ยมมาแล้ว มันคือยอโลในชีวิตจริงครับ
เฮ้ยพี่ อ่ะสิ่งที่ผมจะว่าต่อไปนี้ไม่รู้ว่าคุณจะได้ยินหรือเปล่า
เอ็ม
ฮ่าฮ่า เสร็จหรือยังเร็ว
เสร็จแล้ว
ๆมาลาด
มา
อะไรเนี่ยมีใครเขียนว่านวพลอะไรสักอย่างแหละผมไม่บอกแล้วกัน
ไม่ครับ ไม่รู้แล้วครับไม่รู้แล้วฮะตอนนี้ ผมก็เสร็จแล้ว รีบๆเขียนมาหน่อย
รีบๆเขียนกันหน่อยเร็วๆไม่นะผมจะ จบรายการนี้ครับสวัสดีครับ เร็วๆเร็วๆ
โอ
ก้าวไกล้แล้วโอ้โหการเมืองแล้ว ก็ว่า
ได้ได้
ผมไม่ได้เขียน
ไปเลย
ผมไม่ได้เขียน
เออเราดูแล้วกันว่ามินิไม่ได้เขียนจริงหรือเปล่าแต่ผมไม่ได้เขียนนะเฮ้ย
รอเฉลยก่อน
ข่าวขนาดนี้ผมรู้เลยว่า ใครเขียน
โอ้โห
ชัดเจนนะชัดเจนนะชัดเจนนะอย่าพูดนะ
เออ
เนี่ยเนี่ยสักพักหนึ่งสักพักสักพักหนึ่งเซียนจะเป็นรายการมันช่องวันแล้วล่ะดูทรง
เออเป็นรายการรายการรายการที่อยากจะเสี่ยงก็อยากจะเสี่ยง
อืม
เฮ้ยเร็วกันหน่อยสิ อีกตาหนึ่งแล้ว
รายการ
J O N X B T V
โอมนิ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ รายการของเจ้าของกับก็มาดีครับอ่ะ
เฮ้ย
มัน อืม
จงวาดโลโก้ บี ที วี เอช บ้อนมาดูคลิปนี้ด้วย
โอ้ย
<laughs> คนแรกไม่สวยครับผม
เรียกร้อง
บีที
คน
วี ไอโฟน
เอ้ย ไอ
อ้าว
ไอ
จบรายการพี่กันด้วยกับอุ้มครับ
อย่า
จงวาดหน้านวพลให้เละที่สุด
แม่งเอ้
ทุกคน
ช่องบี
ย
อะไรของมึงวะ
ทีวีแอนนวพล
ดูดิ แม่ง
รฟม
กฟมครับ
คือคือ คืออะไร
กฟม ยกระดับชีวิตเมืองนี่
โอ้โหลายมือ เละมากเลย
ไกลต่ออีกสี่ปี
พี่มินิบอกแล้วว่ามินิเป็นคนเขียนแล้วก็ผมก็เป็นความเดาที่ถูกต้องครับผม <laughs> มินิเขียน
กฟม
มินิมินิ
กฟมเรายกระดับชีวิตเมืองครับ
ฉลามในจันทบุรี
ป้าปลาฉลามในจันทบุรีนี่คือ อันนี้ครับ ว่าฉลาม
เครื่องบิน
ทีวีนะครับ
มันมันเป็นหมาไม่ใช่เครื่องบินโว้ย
บอลพี่บอลครับมีคนมีคนเขียนดีๆบ่อยๆครับ
โอ้โอ้โหชัวร์แน่ๆเลยนะครับผมเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอ
ทีวีบ่อย
เทปนี้ยังไม่จบขอพักสักครู่ก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ และนี่คือเสียง